นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสาธรรมทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ที่จริงก็มีเวลาพอสมควรอยู่ เพราะว่ายังไม่ถึงสิบเอ็ดโมงดี แต่นั่งตากแดดเนี่ยไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ร้อนแล้วก็เดินมาวันนี้ก็เกือบสิบกิโล ก็สงสารพระคุณเจ้า สงสารโยมด้วยนะ สงสัยกลับไปต้องไปซื้อครีมกันแดดอีกหลายตลับ แต่ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเราก็มาฝึกตน มาสร้างความอดทนมาสร้างความเข้มแข็ง ในการปฏิบัติเนี่ยบางครั้งมันก็ต้อง ไม่ให้ความทุกข์มันทับถม คือไม่ให้มันทุกข์เกินไปไม่ให้มันลำบากเกินไป แต่ว่าไอ้ความทุกข์แต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเด้ อย่างบางคนเนี่ยอดข้าวมาสิบกว่าวันก็ ก็ทนได้ อดได้ทนได้ มาท่านถือเนสชิกไม่นอนมาแบบ เป็นสิบสิบวันก็ทนได้ แต่ว่าคนนี่แบบโอ้ยตายกูปะ คือแบบตื่นมาไม่ได้กินนี่ตายเขาคักไป ใจขาดไป หิวมาก บางคนก็แบบโอ้ยบ่ได้นอนบ่ได้ ยังบ่ได้กูนั่งรับเอาก็ยังดี ขอให้ได้หลับ คือแต่ละคนมันมีความอดทนไม่เท่ากัน ไอ้ที่ว่าความอดทนไม่เท่ากันนี่เพราะอะไร เพราะการฝึกของเรานี่มันไม่เท่ากัน ฉะนั้นเวลาที่เราได้รับผล จากความทุกข์เนี่ยให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องวัดใจ ถ้าเราให้ได้เสียสละได้ แสดงเราเป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนไม่ตระหนี่เป็นคนไม่เห็นแก่ตัว ไอ้การไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการแบบ เราให้ทานเราทำบุญนะ ไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันมีหลายเรื่อง มันมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ละที่มันแบบเอาเปรียบคนอื่น แล้วก็เป็นบุคคลที่แบบ ไม่ซื่อสัตย์ ฉะนั้นการกระทำอะไรของเรา ที่เราเอาเปรียบคนอื่น ไม่ซื่อสัตย์ นั่นถือว่าเราเป็นผู้มีความเห็นแก่ตัว เป็นผู้มีความตระหนี่ และไม่ใช่เฉพาะการให้การแบ่งปันการกระทำทั้งคำพูด บางคนนี่จะชื่นชมจะยกย่องคนอื่นจะว่าคนอื่นดีนี่ยากยาก เป็นอย่าง อย่างเขาเลยนา อย่างเขาดีกลัว อย่างเขาแบบสำคัญกลัว อย่างว่าเขาเก่งกลัว บางคนเลยตระหนี่แม้แต่คำพูด ที่จะชื่นชมที่จะยกย่อง ซึ่งบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริง แต่ว่าเราจะไปพูดว่าคนนั้นเก่งอย่างนั้นคนนี้ดีอย่างนี้พูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะใจมันไม่ยอม ใจมันไม่ยอมใจมันไม่ได้ ความรู้สึกที่อิจฉาก็ดีหรือว่าไม่ชอบก็ดี หรือว่าความรู้สึกที่มันตระหนี่ในใจ ที่ไม่อยากชื่นชมไม่อยากยกย่องคนอื่น มันก็เลยเป็นเครื่องขวางกั้นมิตรภาพ หรือว่าอะไรที่ดีๆที่เราจะแสดงออก ด้วยการพูดก็ดีด้วยการกระทำก็ดี คือถ้าเราแบบไม่พูดไม่ชื่นชมไม่ยกย่องไม่ให้เกียรติไม่ให้ความสำคัญเขา เขาก็ไม่ให้ความสำคัญเรา เราไม่ให้เกียรติเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เกียรติเรา เราไม่ชื่นชมไม่ได้มีแบบ ไมตรีจิตมิตรภาพกับเขา เขาก็มีสิทธิ์ ที่เขาจะไม่แบบ ชื่นชมหรือว่ามีมิตรภาพที่ดีกับเรา มันเป็นธรรมดา ฉะนั้นความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบ เราทั้งหลายจะต้อง ฝึกตนเองในการละ ในการที่เราจะ ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้น ตระหนี่ คำพูด ตระหนี่ ความคิดจิตใจ คือแค่จะคิดว่าคนนั้นดีนะคนนี้ดีนะบางคนคิดยากมาก แล้วก็จะคิดในด้านต่ำๆพอเห็นใครแบบมาโน่นนี่หน่อยบางคนก็จะคิด มันแบบไม่ดีหรือเปล่ามันจะมาทำอะไรอะไรหรือเปล่า คือมองคนในแง่ร้ายมองคนในแง่ลบ ถึงแม้ว่าเห็นเขาทำดีแต่ว่าจะคิดเห็นความดีของเขาเนี่ยบางคนก็ยาก ยังเอาความดีเขานี่มาแบบ วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหาย เรียกว่าพูดในเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ดีจริง ดีหลอกๆหรือว่ามีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้น ความคิดลบๆเนี่ยคนที่เป็นทุกข์คือใครคือตัวเราเนี่ย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาฝึกตนเนี่ยเป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดี ไอ้ความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวนี่มันเป็นเครื่องเศร้าหมองมันเป็นเครื่องขวางกั้น มันเป็นเครื่องที่จะนำเราไปสู่ความเสื่อมได้เพราะว่ามันก็จะโลภมันก็จะเห็นแก่ตัวมันก็จะเอาเปรียบคนอื่น ฉะนั้นการที่พวกเราได้ให้ทานได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือนี่ มันเป็นสิ่งที่งดงาม แล้วมันทำลายความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวแม้แต่ เราจะไปที่ไหนมาที่ไหนอย่างว่าเราไปบางที่เนี่ย บางที่ไม่สะดวกไม่ใช่ว่าท่านไม่ดีนะ คือความจำเป็นของแต่ละวัดแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางครั้งเราจะไปพูดโอ้ที่โน่นแบบไม่มีน้ำใจที่นี่แบบไม่ให้ความสำคัญ อันนี้เราต้องมองในด้านดี เราต้องมองไม่ให้ตนเองเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราอยากเหนือชั้นกว่านั้นเราต้องยกจิตใจเราแบบ สามารถที่จะ ให้ได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือได้ แล้วถ้าอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ย เราอย่าไปทำกับคนอื่น เวลาเราอยู่ที่ไหนหรือว่ามีใครไปมาหาสู่ เวลาเราไปที่ไหน หรือว่าเราไปอะไรยังไง เราไม่ชอบอ่ะ มีคนพูดกับเราเราไม่ชอบ มีคนทำกับเราเราไม่ชอบ หรือว่ามีคนคิดคนอะไรแบบที่ไม่ดีกับเราเราไม่ชอบ ถ้าเราไม่ชอบในสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา เราก็ไม่ควร เราก็ไม่ควรที่จะไปทำกับคนอื่น ในสิ่งที่เราไม่ชอบ ถ้าคนอื่นทำแล้วเราไม่ชอบโอ้ มาทำอย่างนี้ได้ยังไง เราก็ต้องคิดว่าเออ แม้แต่เรายังไม่ชอบนะ ถ้างั้นเวลาที่เราจะทำคนอื่นเนี่ยเราต้องไม่ทำเพราะอะไรเพราะเขาก็จะไม่ชอบเหมือนกัน เวลาคนอื่นมาพูดกับเราเราไม่ชอบ พูดแบบ ไม่รักษาน้ำใจพูดแบบ ทำร้ายจิตใจหรือว่าใส่ร้ายหรือว่านินทา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ละที่พูดเราไม่ดีแล้วเราก็ไม่ชอบ เราก็ต้องบอกตัวเองว่า เราก็จะไม่พูดสิ่งเหล่านี้กับคนอื่นเพราะว่า เขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน แม้แต่การคิด คนที่คิดว่าคนอื่นไม่ดีคิดว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้บางทีคนอื่นเขาไม่ได้ทุกข์กับเราหรอก คนที่เป็นทุกข์คือเรา ฉะนั้นถ้าเรารักตนเองนะเราสงสารตนเองเราอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นมาใส่ใจเรา เพราะเราไม่ได้ทำ เมื่อเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่ดี เมื่อเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่ถูก แต่เราจะไปเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกของคนอื่นมาใส่ใจเราให้เราเป็นทุกข์กับเขาเนี่ย ให้เราเหนื่อยกับเขาเสียเวลากับเขาเนี่ยเราโง่นะ เราหลงนะ เพราะอะไร เพราะเราจิตใจแบบเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาใส่ใจเราใจเราก็จะไม่ดี แต่ถ้าเราเอาอะไรดีๆมาใส่ใจเราใจเราก็จะดี มองในอะไรดีๆคิดอะไรดีๆทัศนคติที่ดีๆ ถ้าเราสามารถคิดได้อย่างนี้ใจเราก็จะดีถ้าเราพูดได้ดีๆเราก็จะได้รับผลจากการพูดที่ดีๆจากคนอื่นถ้าเราทำอะไรที่ดีๆกับคนอื่น คนอื่นก็จะมีผลที่จะทำความดีกับเรา ถ้าเราทำอะไรแล้ว สามารถทำให้เกิดประโยชน์เกิดคุณค่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เรา ไม่ควรให้สิ่งเหล่านั้นมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ถึงแม้เราจะไม่ชอบ ถึงแม้เวลามันจะน้อยอะไรก็แล้วแต่ละ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ ผมก็ไม่ชอบร้อนหรอก ผมก็ไม่ชอบความลำบากหรอก แต่ว่า ผมชอบฝึกตน ผมชอบอยากให้เราเข้มแข็ง ชอบอยากให้เราแบบได้จดจำบางทีมันได้เกิดความรู้สึกที่มีคุณค่า ที่เราแบบ คือเราอาศัยชาวบ้าน ข้าวเราก็ไม่ได้หุงเงินเราก็ไม่ได้หา โยมมาใส่บาตรโยมมาทำบุญ ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เรา ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่ปฏิบัติอย่างนี้ เช้าก็ดีเย็นก็ดีกลางคืนก็ดี เราจะเป็นหนี้ ข้าวทุกคำน้ำทุกขวดอาหารทุกชิ้นของใช้ทุกอย่าง ที่เราฉันที่เราใช้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้แบบบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราแบบบริสุทธิ์แล้วแต่ถ้าเรายังเป็นพระปุถุชนเนี่ย ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่เนี่ย อันนี้เราจะประมาทไม่ได้แม้แต่น้ำแก้วเดียว แม้แต่อาหารชิ้นหนึ่ง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น มันเข้ามาสู่ร่างกาย กลายเป็นเลือดกลายเป็นเนื้อเป็นหุ้นส่วนของชีวิต คือเขามีหุ้นส่วนในชีวิตเราเนี่ยเพราะอะไรเพราะเรากินเพราะเราฉัน ฉะนั้นในชีวิตของเรานี่ก็มีโยม เป็นหุ้นส่วนด้วย และหุ้นส่วนนี้เราจะเอาไปทำความดี หรือเราจะเอาไปขี้เกียจหรือจะเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นใครที่แบบขี้เกียจก็ดีแบบ ทำอะไรแบบไม่รับผิดชอบ ไม่ตั้งใจในการปฏิบัติท่านอย่าหลงท่านอย่าดีใจนะครับโอ้ยกูสบายแห้งเว้ยกูลอยกูสบายแห้งวะกูบ่เฮ็ดหยังกูมานะโมกูแบบโอ้ยสบายแห้งผู้ใดก็บ่ฮู้ฮู้เขาก็บ่ว่าหยังกู ท่านขาดทุนมาก แล้วท่านจะเสียใจมากเมื่อวันหนึ่ง กรรมนั้นมันให้ผล ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเวลาเราทุกข์เราลำบากหรือว่าเราเหนื่อยกับการปฏิบัติให้ท่านภูมิใจนะท่านอย่าไปคิดว่าโอ้ยทำไมกูทุกข์กูยากกูลำบากโอ้ยที่มันกูมาแบบ ทรมานเจ้าของกักขักหัวจังสี่กูบ่มาอีกได้ยินสื่ออาจารย์จรัญกูสิเฝ้าแล่นหนี เป็นอย่างกูสร้างเล่า พากูมานั่งตากแดดพากูมาย่างหิวเข่ากูบ่ให้กูกิน จนกูสิเป็นลมแล้วตอนนี้กูเป็นซะบ่ เป็นลม <laughs> เอาเท่านี้ละ ขอ ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่เราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ